โอ้ลำบากลำบนว่าออกตำรวจไปไปออกตำรวจกูจะได้กระทืบสะดวกสะดวก
ไอ้เหี้ย เอ๊ะ กูว่าจะยัดปูนแล้วให้ฟินพ้นตัวตั้งแต่ใครเอาปูนกูไปวะ
อ๋อพี่วิทย์ยึดปูนเรียบร้อยแล้วครับ
นี่ไง นี่ไงนี่ไงนี่ไงเจตจำนงของมึง
ขอบคุณช่างมากนะครับ
ช่างมาแล้วค่ะช่างมาแล้ว โอเคคุณช่างค่ะ
เออว่ะช่างช่างมาแล้ว
คุณช่างค่ะรถของอีฉันติด ค่ะ รถของอีฉันติดนะคะเดี๋ยวทางนี้แล้วก็มีคนมาช่วยแล้วเขาก็ติดด้วยเหมือนกันนะคะเดี๋ยวฉันจ่ายเอง
นี่จะออกไงวะเนี่ย
เนี่ยค่ะมันออกไม่ได้เลยค่ะคุณช่าง
ออกไงครับช่าง
ของคุณหมีก็น่าจะออกลำบากแน่เลย
ช่างเขาน่าจะมีกล่อง
เนี่ยเอาออกคันเดียวพอพี่แล้วเราไปพาวเอา
เอาเหรอ
<laughs> เชื่อผมเอาออกคันเดียวพอพี่คันไหนออกได้เอาคันนั้นออกพอพี่
โอเคค่ะ
เดี๋ยวไปพาวเอา
อันนี้ก็ลองดูก็ได้ค่ะคุณช่าง มันสามารถไหมคะ
ไอ้โจ้กูยังไม่ลืมนะเว้ยตังกูอ่ะพันหนึ่งอ่ะ
เออเออเออ
<laughs> มึงถามอะไรอ่ะตังกูพันหนึ่งอ่ะ
ขอโทษด้วยนะคะคุณหมีฉันไม่ได้
โจ้
ไม่เป็นไรครับ
ตั้งใจที่
ก็
ไม่เป็นไร
จะทำของคุณตกลงไปนะคะ
คนละครึ่งทางไง
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร
ขอโทษด้วยนะคะ
อ่าเดี๋ยวคืนเดี๋ยวคืน
โอเคโอเค โอเคโอเคโอเค แล้วถ้ามึงอยากได้มึงก็เอาไปมึงก็เอาไปมึงก็เอาไปมึงก็ไปเดี๋ยวกูไปเอาคืนทีเดียว กูจดไว้แล้วด้วยเดี๋ยวกูไปเอาคืนทีเดียว <laughs> มึง มึงเอาทุกอย่าง <laughs> ไอ้เจ้าโอเค
มันไม่พอกินนะเป็นตำรวจอ่ะ
โอ้โหเพเช็ค
มัน
ใครบอกว่าแต่อืมพี่คิดว่าเพเช็ครวยนักหรือไง
ก็ได้ เฮ้ย แล้ว
เออ
เอางี้ดีกว่า
ให้ให้มาทำไมเนี่ยตั้งตั้งหนึ่งดอลเนี่ยตรงเนี้ยเพื่อ
ก็พี่จะได้รู้ไงเก็บไว้
มันรอดไหมคะ
เรามา
ไม่ออกครับต้อง
คุณช่าง
ไม่
พาว
อะไรนะครับ
<laughs> พาว
ต้องพาอย่างเดียวเลยเหรอคะ
ช่างบอกพาว
ใช่ครับ
โอเคค่ะ
ออกไม่ได้
ช่างซ่อมได้ไหมครับเดี๋ยวช่างรอซ่อมได้ไหมเอ้ยไม่ได้เดี๋ยวตำรวจแย่งงาน
มันมาทำอะไรไม่ได้ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับ
โอเค
โอ
ครับผม
ค่ะเดี๋ยว
เคครับ
ครับผม
เราสามารถวางระเบิดแล้วให้มันลอยขึ้นมาปะ
เออฉันต้องจ่ายค่าให้คุณช่างเท่าไหร่คะ
ได้ครับพี่มีระเบิดไหมครับ
เฮ้ย
มีแต่ลูกซองครับช่าง
เดี๋ยวผม
โอ้โห
ดิฉันต้องจ่าย
เฮ้ย
พักพัก
ค่าให้คุณ
ขอ
ไม่พักเลยคนนั้นอ่ะ
ช่างเท่าไหร่คะ
ขอโทษครับขอโทษครับผมขอโทษครับ
หนูไม่ได้ข่มขู่ช่างก็ช่างถามว่ามีระเบิดหรือเปล่า
ไอ้ไอ้เหี้ยนี่
เอออันนี้แค่ต้องจ่ายค่าเรียกมาหรือเปล่าครับช่าง
มันไม่ลอยอ่ะ
จ่ายครับ
เท่าไหร่คะ
ผมยิงยาแล้วมันไม่ลอยอ่ะ
เท่าไหร่ครับ
อ่า มีแก๊งไหมครับ
ไม่มีค่ะ
เจ็ดร้อยห้าสิบครับ
เออ
พี่เนียไม่จ่ายให้เขาหน่อยเหรอ
ขอไปขอไปกดตังค์ก่อน
นี่เดี๋ยวผมจ่ายก็ได้พี่เป็น
เออมีเออคนแล้วตะไม่ตาม
มีมีแกงครับ
ไม่
เขาหน่อยเหรอ
จ่ายให้เขาหน่อยเหรอ
ไม่ตามเขา
ตอนแรกกูก็จะมาเปลี่ยนชุดเนี่ยดี
มีแกงครับมีแกงครับพี่ช่างเท่าไหร่ครับ
โจถ้าไม่ได้มึงกูแย่มากเลยว่ะขอบคุณนะ
เจ็ดร้อยห้าสิบครับ
เจ็ดร้อยครับ
ที่เอาตังค์ห้าร้อยของ
จริง
อ่ารถใครครับ
กูไป โอเค
ผมไม่เคยลืมพี่หรอก
คือรถก็ของทั้งแก๊งทั้งไม่แก๊งอะครับ
แล้ว
มีทั้งสอง
ไปต่อ
แล้ว
คันเลย
คัน
ไม่แล้วหน้ามึงเป็นลายๆอ่ะมึงเครียดอะไรมาเนี่ยไอชิน
เออ
ไม่ได้เครียด
ไม่ดูแลมันหน่อยอ่ะ
เท่าไหร่คะ เจ็ดร้อยเหรอคะ
มันเป็นตำรวจจนหน้ามันลายขนาดนั้นเลยนะดูดิแ
หนูยังไม่รู้
โอเค
ผลเผลอขึ้นหมดแล้วเนี่ยยุงกัดไง
เออ
โอ้ลำบากลำบนว่าออกตำรวจ
ไอ้เหี้ย เอ๋
คะ
ไปไปออกตำรวจกูจะได้กระทืบสะดวกสะดวก
กูว่าจะยัดปูนแล้วให้ตินค้นตัวตั้งแต่ใครเอาปูนกูไปวะ
อ๋อพี่วิทย์ยึดปูนเรียบร้อยแล้วครับ
นี่ไง นี่ไงนี่ไงนี่ไงเจตจำนงของมึง
ขอบคุณช่างมากนะครับ
อันตรายว่ะอยู่แล้ว
ขอโทษทุกคนด้วยนะคะสำหรับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแล้วก็ขอบคุณทุกคนนะคะที่มาช่วยกันลุมตุ้มโฮมในการที่จะเอารถของอีฉันออกมาจากพื้นที่ที่ไม่ปลอดภัยนะคะอีฉันขอบคุณมากนะคะแต่ว่าตอนนี้
นุ่มตู้
ไม่เป็นไรครับ
รถของเอ้ยมันไม่ได้เอ้ยก็ไม่ได้ได้แล้วเหรอคะจะจะได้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 จริงเหรอคะเอาได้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 เดี๋ยวก่อนนะคะ
เห็นไหมเห็นไหม
เอ้ยได้เหรอคะ
นี่นี่นี่คือสิ่งที่กูให้พวกมึงทำตรงเนี้ย แต่มึงไม่ทำตรงเนี้ยกูไม่เข้าใจ
เฮ้ย เฮ้ย เอ้ย
โจกล่องไว้ครับกูวะ
โอ้
โจ
ขึ้นแล้วขึ้นแล้วไม่ขึ้น
มันเกิดสิ่งนี้ขึ้นได้ยังไงคะเนี่ยอันนี้อันนี้อันนี้คืออะไรอะคะ
เออเขาน่าจะมันมันเป็นกล่องแบบกล่องแบบเป่าลมอะฮะ
ใช่กล่องของแบบ
อ๋อกล่องแบบเป่าลม
ใช่
ตำรวจ
เหรอคะ
ใช่ครับตำรวจมีแค่ตำรวจเท่านั้นที่ทำได้ฮะ
อ๋อโอเคค่ะเออ
ใช่ฮะ
แล้ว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 รถของฉันไปไหนแล้วล่ะคะโอ้
พี่แดนคะ
เอ้ยขึ้นมาแล้ว
รู้งานรถขึ้นคันเรียบร้อยแล้วฮะ
พี่ฝากฝากมาได้เลยพี่เก็บไว้ในตู้ให้เรา
แล้วของคุณ
แล้วมึงจะยิง
หมีล่ะคะ
มึงจะยิงทำไมมึงจะยิงทำไมล่ะ
บอกบอกเลยว่า
ไม่เข้าใจ
ขึ้นคันเดียวก็พอ
กันหนีกันผู้ต้องหาหนี
เนี่ย ไหนแล้ว
คัน
เออ
กูจะ
พาไปได้
โอ้กันพาไปพาวก็ได้คุณหมี
หนีไปไหน
อ่านั่นแล้ว
ฮะ กูถามหน่อย
ซ่อมเลยซ่อมเลยครับ ให้ผู้ต้องหาซ่อมเลยครับ
กูถาม
อะไร
อะไรคือให้ผู้ต้องหาซ่อมคืออะไรวะ
นี่ค่ะค่าพาว
มึงพูดกับกูปะเนี่ย
อุ้ยไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่ซินเอาขึ้นให้
ฮะ
หลงหลงเต็ดปุ่มมั่วอยู่ตอนนี้
อ๋อโอเคค่ะโอเค
<laughs> มึง
รถคุณหมีมันติดตรงนั้นเลยนะคะเนี่ย
มึงคุยกับใคร อะโจ้ มึงเก็บกล่องให้น้องดิ
เนี่ย
โอ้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 
เป็นไงความสามารถพิเศษ
โอ้โห นี่เป็นไง เห็นไหม โอ้โหหญิงเก่ง
โอ้คุณซิน
เก่งมากซิน
ไปไหนแล้วเหรอคะ
ซินดี้เองเก่งมาก
เก่งมากคุณซิน
เอาจริงๆ
ฮะ
ถ้าไม่มีเองนะพี่บอกเลย
ไม่ไม่พี่เก็บไม่ได้พี่เก็บไม่ได้นอกจากคนที่เอาเอากล่องไปใช้เท่านั้นถึงจะเก็บได้
<laughs> อ๋ออ๋อยืนนิ่งๆคือ
เอา
ขอบคุณค่ะขอบคุณ
เก็บเหรอ
ไอ้กล่องกล่องนี้ของพี่
ค่ะขอบคุณค่ะ
หลอกกูนะเนี่ย
หรือเปล่าครับพี่อย่าลืมเก็บ
ขอบคุณค่ะ
พี่อย่าลืมเก็บอันนี้กล่องใครเนี่ยกล่องหนูเหรอ
ซินซินเขาขอบคุณซิน
กล่อง กล่องพี่ซาโจ้
ขอบคุณค
ขอบไม่เป็นไรค่
พี่ซาโจ้
ะ
รับไม่เป็นไร
ตั้งเมื่อกี้
ตามทราบ
เหรอ
ไม่ถ้าถ้ากล่องนี้พี่ตั้งพี่เก็บเลยครับใช้กด E เก็บ
เขารู้ปะน่ะ
นั่นไงได้แล้ว
โอ้ตายตายแล้วยศใหญ่ยศโตตายแล้วกบเก็บกล่องไม่เป็นโอ้
เมื่อไหร่จะเป็นตำรวจอ่ะ
เป็นอะไรกูไม่เป็น
เออเมื่อไหร่พี่จะ
เออ
กูไม่มีวันเป็นเข้าใจไหมตรงนี้ ตราบใดที่กูยังปล้นทั้งเมืองไม่ได้กูก็ไม่เป็นแค่นั้นเลยเอาแยะเอาแยะจับกูแยะจับกูแยะไม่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 
อ๋อพี่เนี่ยจะสมัครตำรวจเหรอ
ไม่ไม่ไม่ ทำงานเลยให้ขอบคุณมากทั้งสองคน
อยู่ในตู้ครับ อยู่ในตู้ซิมเป็นคนยึดเอง
โจ้ขอบคุณมาก
ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ
นวบนวบรู้สึก
โอเคครับ
ขอบคุณนะค
จะเป็นพี่อาคี
ผมครับมีปัญหา
ะ
ปะ
แล้วก็เรียกเอ่อผบตรอบตปปลได้เลยครับ
ขออะไรนะคะอีกรอบหนึ่งได้ไหมคะ
ผบตรอบต
อบต
เขาเป็นทุกอย่างนะยศเขา
อ๋อโอเคค่ะแต่ว่าเขาแบบ
ใช่
everything
คืออะไรครับ everything
ก็คือเป็นทุกสิ่งทุกอย่างให้เธอแล้วนะ
แปลว่า โอ้แล้วนี่คุณ
ขอบคุณนะคะคุณนัวเนีย
อ่าไม่รู้คุณทำอะไรต่อครับเนี่ยอุ้ย
โอ้
ไอ้
ยโอ้ยโอ้ยโอ้ยคุณ ทำร้ายประชาชนได้ยังไงคะอยู่ๆคุณก็มาทำร้ายคนที่อ่อนแอกว่านะคะไม่ได้นะคะ
คุณช่วยผมด้วย ผมเป็นหมัน เอ้ยถูกถูกถูก ไอ้ ไอ้พวกนี้เออเออ
โอ้ย
ผมว่าผมจะเป็นหมันยังไงผมก็เป็นหมัน โอ้
โอ้ย
เราสำลัก
อย่าแค่โลเพล
อยู่อยู่อยู่เขามาทำร้าย เราทำไมอะคะ
ใช่ครับนั่นน่ะสิครับผมก็ไม่รู้เหมือนกัน
ฉันไม่ได้ทำร้ายอะไรเลยนะคะ
ใช่
โอ้ย ทำไมเขาถึงเป็นคนใจร้ายอย่างนี้นะคะ
คุณได้กล่องซ่อมไปแล้วใช่ไหมฮะ ลองไปซ่อมรถดูครับลองซ่อมรถดูครับ
ได้แล้วค่ะเรียบร้อยขอบคุณนะคะคุณหมีแล้วก็คุณโนเนียด้วยนะคะ
ได้ครับคุณ
ชื่อแกนค่ะ
เคิงอ๋อแกง
เคิงมาจากไหนคะ
โทษครับ โทษโทษครับพอดีผมเป็นพวกที่แบบว่าจำจำเอ่อจำชื่อไม่ไม่ค่อยได้อะฮะส่วนใหญ่จะเรียกตามที่ตัวเองแบบ
เคิง
นึกนึกได้ฮะ
อิส เซิงอย่างเงี้ยเหรอคะ
ใช่ฮะคล้ายๆกันนะเคิงกับแขวงเอ้ยคุณชื่ออะไรนะคุณแขวง
แขวงอะไรเหรอคะ
คุณ
ชื่อแกน
คุณแกนอ๋อคุณแกนโอเคโอเคโทษทีฮะผมสมาธิท่านนะโทษที
เออลืมอะ ทำไมคุณลืมล่ะคะเราเพิ่ง ใช่ค่ะใช่แล้ว
ใช่ครับแล้วนั่นคุณทำอะไรต่อครับเนี่ยคุณคุณเคิงเอ้ยคุณแกน
คุณนะคะ อ๋อเออ เอ
<laughs>
อคือเออแกนเออแกนมาเปลี่ยนเสื้อผ้านะคะใช่ใช่แกนมาเปลี่ยนเสื้อผ้านะคะก็เลยว่า
แก่งกระโดนโอเค อ๋อ
แกนจะไปคลายเครียดสักเล็กน้อยนะถึงปานกลางถึงมากที่สุดนะคะ
โอ้ โหโอเคครับแล้วก็ดูแลสุขภาพด้วยนะฮะดูแลตัวเองด้วยช่วงนี้โจรชุกชุมนะฮะ
ใช่ ใช่ค่ะ โอ้ยสมมติทุกชุมเลยเหรอคะ
ใช่ครับระวังเนื้อระวังตัวด้วยฮะ
ทำ อ๋อได้เลยค่ะแต่ว่าไม่เห็นมีมันนานแล้วนะคะข่าวข่าวของโจรนั่น
ใช่อะครับจริง
ใช่ค่ะ
ไอ้ทางที่ดีคุณ
ใช่ค่ะ
ระวังตัวไว้หน่อยก็ได้นะครับ บางทีเขาอาจจะอยู่รอบๆตัวคุณก็ได้นะครับโจรน่ะ
โอ้ ได้เลยค่ะขอบคุณที่เป็นห่วงนะคะฉันจะดูแลตัวเองเป็นอย่างดีเลยล่ะค่ะใช่ค่ะ
ครับผม ครับผมขอตัวก่อนนะฮะ
ค่ะได้เลยค่ะขอบคุณนะคะแต่ว่าฉันไม่มีสิ่งใดตอบแทนเลยอะแต่ว่าเออถ้าจริงฉันไม่แน่ใจว่าฉันมีข้าวหรือเปล่ายังไม่มีข้าวแน่เลยแต่ว่าเออคุณ
ครับ
รับเงินไปไหมคะแบบเป็นเป็นค่าซ่อมอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่ารถของคุณก็
ไม่เป็นไรฮะ ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับเดี๋ยวค่อยมาเอาคืนครับ
โอเคค่ะ เออเออเอาคืนอะไรคะ
อ่ะเออเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ไม่ไม่ฮะโอเคฮะโชคโชคดีครับดูแลตัวเองนะฮะครับผมครับผม
ขอบคุณ ค่ะขอบคุณนะคะคุณโดเนียแล้วก็คุณหมีนะคะขอบคุณมากค่ะ
ครับผม
ครับครับ
ที่สละเวลามาช่วยเหลือดิฉันถึงแม้ว่ามันจะเออเป็นสิ่งที่ ช่วยไม่ได้ก็ตามนะคะขอบคุณนะคะ
ยินดีครับยินดีครับครับเจอกันครับ
ป่ะ ยินดีครับยินดีครับ